ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Ford ที เอส Auto Sale บางบัวทองนะคะ วันนี้เราทีมงาน Ford บางบัวทองทีม เอ สอง จะพามาชมรถ Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน ค่ะ วันนี้เราเอาสีเทาดำมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ รถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เป็นรถปีปัจจุบันเลยค่ะ เราจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของไฟหน้าค่ะ เป็นไฟหน้าที่เป็นโคมเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวก่อน ซึ่งจะเป็นโปรเจคเตอร์กลมๆ อันนี้จะเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี แล้วค่ะ ต่อมาในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ตอนนี้เราถ้าขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ลูกค้าจะได้เครื่องเทอร์โบคู่ หรือว่าไบเทอร์โบค่ะ มาพร้อมกับ ราวหลังคาค่ะ ที่ติดตั้งมาเลยจากโรงงาน สามารถรับน้ำหนักได้จริงค่ะ ลูกค้าสามารถ วางของได้ค่ะ เราเรามันสามารถรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยกิโลค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak ค่ะ sport bar สีเทาค่ะ sport bar ตัวนี้จะติดตั้งมาเลยจากโรงงานสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ สติกเกอร์ค่ะ แพงตรงสี่คูณสี่นี่นะคะ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน ค่ะ มาพร้อมสติกเกอร์ขับเคลื่อนสี่ล้อทั้งสองข้างค่ะ ต่อมานะคะ กันชนท้ายค่ะ ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดค่ะ มาพร้อมกล้องมองหลัง กล้องมองหลังของ Ford นะคะ ทุกที่ติดตั้งมาเลยจากโรงงานเนี่ย มันจะหมุนได้ตามองศาของพวงมาลัย หมายความว่าถ้าพวงมาลัยหมุนตัวกล้องก็จะหมุนตามด้วยค่ะ ในส่วนของฝาท้ายที่เป็นแบบผ่อนแรงค่ะ สามารถ ผู้หญิงใช้งานง่ายค่ะ น้ำหนักเบาค่ะ แต่ก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิม ชมตัวรถกันเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาแจ้งเรื่องของโปรโมชั่นในส่วนของรถ Wildtrak นะคะ วันนี้ Wildtrak ของเราเนี่ยมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานถึง ห้า ปี และในส่วนของการรับประกันตัวเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนานถึง สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถสอบถามมาได้นะคะ หรือว่ามาติดต่อที่โชว์รูมเรานะคะ Ford ที เอส Auto Sale บางบัวทองค่ะ อยู่เส้นถนนกาญจนาภิเษกก่อนที่จะออกสุพรรณบุรีนะคะ โชว์รูมเราใหญ่เป็นอันดับหนึ่งในส่วนในกรุงเทพและก็ปริมณฑลค่ะ มีศูนย์ซ่อมสีและตัวถังครบวงจร ภายในโชว์รูมเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อพวกเราได้นะคะ ทีมฟอร์ดบางบัวทองทีม เอ สอง ค่ะ ค่ะพอชมตัวรถเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นนะคะสำหรับ Wildtrak ทุกรุ่นตอนนี้มี ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการรับประกัน ในส่วนของเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลังนานถึง สิบ ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น ไม่เอาอะ พอเราได้ชมตัวรถกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเสนอ เราจะมาแจ้งโปรโมชั่นให้ลูกค้าที่
เราไปชมตัวรถกันแล้วนะคะวันตอนนี้เราก็จะมาแจ้งในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ วันนี้ Wildtrak นะคะ มีพิเศษในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ห้า ปี แล้วก็ยังได้การรับประกันตัวเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนะคะ นานถึง สิบ ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้เลยที่โชว์รูม Ford พี เอช Auto Sales บางบัวทอง ทีม เอ สอง นะคะ ถ้ามาถึงก็ถามหาพวกเราทีมงานทีม เอ สอง ได้เลยค่ะทีนี้เราจะให้ลูกค้าชม บรรยากาศสต็อกรถของเรานะคะ คือชมตัวรถกันเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาแจ้งเรื่องของโปรโมชั่นในส่วนของรถ Wildtrak นะคะ วันนี้ Wildtrak ของเราเนี่ยมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานถึง ห้า ปี และในส่วนของการรับประกันตัวเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนานถึง สิบ ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถสอบถามมาได้นะคะ หรือว่ามาติดต่อที่โชว์รูมเรานะคะ Ford พี เอช Auto Sales บางบัวทองค่ะ อยู่เส้นถนนกาญจนาภิเษกก่อนที่จะออกสุพรรณบุรีนะคะ โชว์รูมเราใหญ่เป็นอันดับหนึ่งในส่วนในกรุงเทพและก็ปริมณฑลค่ะ มีศูนย์ซ่อมสีและตัวถังครบวงจรภายในโชว์รูมเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อพวกเราได้นะคะ ทีมฟอร์ดบางบัวทองทีม เอ สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ